สวัสดีครับ ผมณัฐพลพรหมทองนะครับ เป็น Application Engineer จาก Metro SOLIDWORKS นะครับ วันนี้นะครับผมจะมา demo นะครับเกี่ยวกับ SOLIDWORKS Electrical นะครับ เชิญชมกันได้เลยนะครับ ครับ SOLIDWORKS Electrical นะครับ เป็นโปรแกรมนะครับที่ไว้สำหรับเขียนวงจร Schematic นะครับของระบบไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงจร Control นะครับ Control Pump นะครับ หรือว่าเป็นวงจรไฟฟ้ากำลังนะครับ วงจรมอเตอร์3เฟสอย่างเงี้ยครับ SOLIDWORKS Electrical นะครับ สามารถเขียนในส่วนนี้ได้นะครับ และสามารถใช้งานร่วมกับ SOLIDWORKS นะครับ เพื่อทำ Layout นะครับ ในส่วนของ 3D นะครับ สามารถจำลองการ wiring สายนะครับ ให้แสดงผลออกมาเป็นในรูปแบบ 3D ได้นะครับ ครับโดยปกตินะครับ ในการออกแบบเครื่องจักรนะครับ เราจะออกแบบในส่วนของ Electrical นะครับ กับ Mechanical แยกส่วนกันนะครับ แต่ SOLIDWORKS Electrical นะครับ จะเข้ามาช่วยนะครับในการออกแบบทั้ง 2 อย่างครับ ระหว่าง Electrical กับ Mechanical ครับ เข้าด้วยกันนะครับทำให้การออกแบบเครื่องจักรครับเป็นไปได้โดยง่ายนะครับ และรวดเร็วเกิดข้อผิดพลาดน้อยลงนะครับ ในส่วนภาพรวมของการทำงานของ SOLIDWORKS Electrical นะครับ เราจะเริ่มจากการเขียนในส่วนของ Schematic นะครับ จากนั้นเราก็นำ Schematic ของเรานะครับ ไปใช้งานร่วมกับ SOLIDWORKS นะครับ ในการเขียน Layout ในส่วนของ 3D นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเจนเอกสารนะครับออกมานะครับ เพื่อผลิตนะครับ เพื่อส่งไปผลิตชิ้นงานจริงนะครับ SOLIDWORKS Electrical นะครับ ก็เป็นโปรแกรมนะครับที่ออกแบบระบบไฟฟ้า และรองรับพวกเซ็นเซอร์ต่างๆครับ สวิตช์รีเลย์มอเตอร์นะครับ รองรับการใช้งานนะครับ และยังสามารถออกแบบนะครับในส่วนของ Wire Harness นะครับ ก็คือกลุ่มสายที่มี connector นะครับ และยังสามารถใช้ออกแบบร่วมกับ Hydraulic Pneumatic ได้นะครับ ก็คือเราสามารถออกแบบวงจรไฟฟ้านะครับ ร่วมกับระบบ Hydraulic กับ Pneumatic ได้เลยนะครับ ในการ control ปั๊มอย่างเงี้ยนะครับ ใน SOLIDWORKS Electrical นะครับ สามารถสร้าง Library นะครับ ในส่วนของ 2D และ 3D ได้นะครับ สามารถ Import จากไฟล์ Drawing นะครับ DWG ได้นำมาทำเป็น Symbol นะครับ และ Library ต่างๆนะครับของ SOLIDWORKS Electrical นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บ SOLIDWORKS ทั่วไปนะครับนะฮะเราจะมาพูดถึง Product นะครับ โมดูลก็จะมี 3 โมดูลด้วยกันนะแก่โมดูลแรกก็เป็นโมดูล SOLIDWORKS Electrical Schematic ในส่วนของ Schematic นี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโปรแกรม Standalone นะครับ ก็คือถ้าต้องการเขียนแค่ Schematic เพียงเดียวและ Layout แค่ 2D นะครับ สำหรับ โมดูลต่อไปนะครับก็เป็น SOLIDWORKS Electrical 3D นะครับ ก็คือจะเป็น Add-in นะครับ ไว้ใช้สำหรับ SOLIDWORKS ครับ ก็คือสามารถ ใช้ ออกแบบนะครับในส่วนของ Schematic ร่วมกับ SOLIDWORKS ได้นะครับ ถ้ามี Add-in ตัวนี้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็คือ SOLIDWORKS Electrical Professional นะครับ ก็คือเราจะจับ 2 ตัวนี้ครับ รวมเข้าด้วยกันก็คือเราสามารถใช้ได้ทั้ง Schematic นะครับ และออกแบบในส่วนของ 3D นะครับ ไปพร้อมๆกันภายในเครื่องเดียวนะครับ โดยใช้ SOLIDWORKS Electrical Professional ตัวนี้นะครับ